มันจะมีซีนที่เราเนี่ยไปบริจาคของกันใช่ไหมครับในซีนที่มันจะมีซีนที่เป็นต้องเต้นอ่ะ ไม่รู้ว่ามีใครได้ดูเบื้องหลังไหมที่เต้นอ่ะ แล้วผมก็เต้นอยู่คนเดียวเลยเต้นสะบัดเลย แล้วมันจะมีท่าหนึงที่คนชอบล้อผมที่เหมือนผมต้องเต้นเหมือนไก่อ่ะ ทุกคนนี่ original อยู่ตรงนี้
เอ้า
original อยู่ตรงนี้
ทำไมเป็นกูได้ล่ะ
ผม
เจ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 เอาหน่อยเจ
วันนี้นักดนตรีไม่ว่างเดี๋ยวผมเป็นจังหวะให้เองโอเคป่ะ
คุณส่งจังหวะมา
อ่ะตึมอ่ะยังยังยัง
รอรับจังหวะเจเอวไปแล้ว
อ่ะตึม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 เฮ้ย
มันมีเก็บ beat
ถ้าไก่อะ
ไม่มันมันคือเริ่มต้นไง
อ่าไม่อยากดูอยากดูไฮไลท์
ไฮไลท์เลยเหรอคุณใจร้อนไง
โอเค
คุณใจร้อนเนี่ย
คุณรีบกลับบ้านเลยเหรอ
วันนี้ไม่รีบวันนี้ไม่รีบ
มาคุณส่งเอาเลยนะมาทุกเลยนะสามตึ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 ม
ปรบมือปรบมือไป
ตึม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 
เอออันนี้คือมาดู VR หรือมาดู
ไหนบอกไม่รีบ
ฮะไหนคุณโชว์ดิ
อ่ะ
สตางค์โชว์จังหวะ
ไอ้ตังไอ้ตังไอ้เจอาจจะจำไม่ได้
โชว์ให้เด็กดูไปหน่อย
ภาพมันอยู่ในหัวนี่เอาดิ
มันเป็นอย่างนี้ได้ไง
ตึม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 เฮ้ยดูคนนี้เขาอยากทำนะ
เฮ้ยเฮ้ย
วนมาที่กู
โอ้โหได้อยู่เฉยเฉย
ตึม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 
อันนี้คุณไม่ตั้งใจเหรอนี่ไม่ตั้งใจเหรอ
อะไรนะ
แต่นี่ผมมีคนนึง
อ่ะจริง
ผมมีคนนึง
มีคนนี้ถ้ามันขึ้นแฟนคอน
เออ
มันจะเต้นให้ทุกคนดูจริงไหมครับ
เออ
ทุกคนมาทวงคำพูดของมึงนะน้อง
มาเอาหน่อยมา เออเร็วมาเดี๋ยวเชียร์แล้ว
เอาขอแบบเวลาเอ้ยไป
แต่ว่าจริงๆ ผมเต้นผมต้องมีคู่ขาผมนะอ่าไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
คุณนั่นแหละ
คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เมื่อกี้สตาร์เต้นไปแล้วไง
เต้นไปแล้ว ไอ้หนูอ่ะดึงหน้าเลยเสร็จ
เร็ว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 
พื้นที่มันพอแล้วเราเรา
ไอ้มาร์คเต้นไปเสียเวลาเร็ว
เออนี่ตรงนี้กลางเป็นพื้นตรงนี้ตรงกลาง
เดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึง
รอรอรอก่อน
เอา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 
เอากี่ท่า
ไปถึงนู่นเอากี่ท่า
เอาเอากี่ท่าก็ได้เอาแขนพี่มาเลย
จนกว่าไม่มึงก็กูหมดแรงอ่ะวางไม้แป๊บเออ
มาเร็วตัวนะครับตั้งกล้องดีนะฮะ
ตั้งกล้องนะบอกเลยนะ โอ้โห
มันพร้อมบินแล้วนั่นน่ะ
อยากดูแล้วอยากดูแล้วมา
สามสามส องหนึ่งไป
ตุ้ม ตุ้ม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 
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ้ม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 เฮ้ยกลับมากันกลับมากันกลับมากันไอ้หนูไอ้หนูเริ่มกลับไปหลัง
โอ้ยโอ้โห
พี่บอกก่อนนะนี่แค่เบาๆเพลงพี่จัดเต็มกว่านี้
อะไรเมื่อกี้
คุณท้าคุณท้าเหรอคุณท้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนเหรอตกแรงกันนะ
เขาเปิดสปอตไลท์มาให้คุณแล้วนะมา
ได้ไหมฮะได้ไหม
พอพอพอก่อนที่มันจะออกใช่ไหม
มานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้โหนี่
อะไรวินนี่อยากเต้นเหรอ
ไม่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 โอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่คือไอ้หนู
เพื่อนไอ้หนูมึงเห็นมึงรู้ไหมว่าแบบสคริปต์อะมันบอกว่าเราต้องยกกลับมาได้แล้ว
ไอ้หนูฟังนี่ก่อนไอ้หนู
ดีกว่าดีกว่าเนาะดีกว่าเนาะ
ไอ้หนูไอ้หนู
ดีกว่าเนาะวินนะเนาะเนาะวินนะ
เฮ้ยทุกคนเขาเรียกร้องกันอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้หนูไอ้หนูฟังฟังนี่ก่อนนะ
ไล่เด้อไล่เด้อ
อย่าอย่าอย่า
อ่ะให้ทำอะไรให้ทำอะไรให้ทำอะไร
คืออาจจะพูดก่อนเลย ที่เราได้ยินเสียงยิ้มเมื่อกี้ที่ดังขนาดเนี้ยล่าสุดก็คือพี่ถานะจริงนี่คุณนี่ โอ้โหโอ้โห
นำพิถา
อะไรนะขนาดนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวร้องให้เลย
ยืนขึ้นมาไม่เราไม่คิดบอกก่อนหรืออะไรก่อน
ยืนขึ้นมา ไอ้หนู
ไม่
กูก็ไม่ได้เตรียมตัวเหมือนกัน เอานะ อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง
ถ้าไม่ถ้าไม่หาเนี่ยถ้าไม่หาเนี่ยห้ามโกรธเลยนะ
เออเต้นไปก่อน เอาที่จังหวะมึงเรียกร้องอ่ะ
แค่มือขยับตัว
ไอ้มามาช่วยร้องอ่ะเฮ้ยนั่งนั่งให้เขายืนคนเดียวเลยนะ
มา
สามสี่
ตึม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 
เราทำอะไรกันอยู่
โอ้โห